ผักกันจองลวก น้ำนัวๆ สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะจ้า พี่น้อง มื้อนี้สิพามากินตำซั่วแคบหมูจ้ะพี่น้อง ไปพี่น้องจ๋า มื้อนี้ได้ผักมาหลายแฮงจ้ะพี่น้อง มีหั้นผักกันจองลวกแล้วก็แบบสดจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้ะพี่น้อง มาแซ่บนำกันจ้ะ เพีย เส้นแม่พี่น้องงามงาม ปาด มาพี่น้องมา ใส่หัวหอยเชอรี่มานำเด้อจ้ะ เส้นงามแฮง เขือม่วง เขือม่วงปลูกเองพี่น้อง น้ำนัวๆ ม่วนใส่กับผักกันจองลวกจ้ะพี่น้อง ผักกันจองหวานแฮง แซ่บคัก น้ำนัวๆ ไปพี่น้อง ผักกันจองลวก ซั่วใส่แคบหมู ใส่หอยเชอรี่จ้ะพี่น้อง หอยเชอรี่กับหัวน้อยๆ พี่น้องจ้า นัวแฮง ผักกระเฉดอ่อนพี่น้องจ๋า งามๆเลย กำลังอ่อนพี่น้อง แคบหมูถืกน้ำตำก็เซากรอบพี่น้อง กินคู่กับผักกันจองลวก แซ่บๆ เส้นหมดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ใส่มาหลายเด้อจ้ะ เฮ็ดแต่พอกินหมดพี่น้อง เฮ็ดมาหลายก็กินบ่หมดพี่น้องจ้ะ อุ้ย นัวดีคัก สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า